สรุปผลการดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ข้อมูลสถานศึกษา โรงเรียนบ้านนาแห้ว เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักเรียนทั้งหมด สี่สิบ คน บริหารงานโดย นางสาวจันแรม พรหมทา มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งหมด แปด คน สถานการณ์ยาเสพติดรอบสถานศึกษา ปัจจุบันยาเสพติดแพร่ระบาดไปทั่วประเทศมากขึ้น เนื่องจากมีสื่อสังคมออนไลน์ ทำให้ซื้อขายชักชวนกันได้ง่ายขึ้น การดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ ห้า มาตรการ หนึ่ง มาตรการป้องกัน โรงเรียนบ้านนาแห้ว ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาวทั้งหมด สาม ห้องเรียน ได้แก่ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า และชั้นประถมศึกษาปีที่หก กิจกรรมห้องเรียนสีขาว ได้มีการดำเนินการพัฒนาห้องเรียนตามแนวทางห้องเรียนสีขาว มีกลไกการขับเคลื่อนในรูปแบบของการจัดองค์กรภายในห้องเรียน โครงสร้างของแกนนำนักเรียนแบ่งออกเป็น สี่ ฝ่าย คือ ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายสารวัตรนักเรียน และฝ่ายกิจกรรม โดยมีหัวหน้าห้องเป็นผู้นำนักเรียน ซึ่งมีหน้าที่ดังนี้ ฝ่ายการเรียนมีภาระหน้าที่ในการช่วยเหลือในด้านวิชาการเกี่ยวกับการเรียน การบ้าน โครงงาน หรือปัญหาการเรียนในห้องเรียน ฝ่ายการงาน มีภาระหน้าที่ในการดูแลความสะอาดเรียบร้อยในห้องเรียน รักษาของมีค่าและทรัพย์สมบัติของห้องเรียน ฝ่ายกิจกรรม มีหน้าที่ในการจัดกิจกรรมสร้างสรรค์ทั้งในห้องเรียนและกิจกรรมในทุกระดับชั้น เช่น การเล่นดนตรี กีฬา ศิลปะ และจัดกิจกรรมในกลุ่มสนใจของเพื่อนๆ เพื่อใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ โรงเรียนบ้านนาแห้วได้จัดทำประกาศและมอบเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น เป็นประจำทุกเดือน สอง มาตรการด้านการค้นหา โรงเรียนบ้านนาแห้ว จัดระบบการคัดกรองนักเรียน จำแนกกลุ่มนักเรียนออกเป็น ห้า กลุ่ม คือ กลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด และกลุ่มค้า สาม มาตรการด้านการรักษา โรงเรียนบ้านนาแห้ว มีนโยบายในการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข มีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ สี่ มาตรการด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนบ้านนาแห้ว มีตู้แดงเสมารักษ์ ไว้คอยรับเรื่องปัญหายาเสพติดและอบายมุข และยังมีช่องทางออนไลน์ให้แจ้งเหตุอีกด้วย ห้า มาตรการด้านการบริหารจัดการ
โรงเรียนบ้านนาแห้ว มีคณะกรรมการดำเนินงาน มีการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย มีการดำเนินกิจกรรมร่วมกันกับภาคีเครือข่ายดังนี้ หนึ่ง เครือข่ายสาธารณสุขอำเภอนาแห้ว สอง เครือข่ายสถานีตำรวจภูธรอำเภอนาแห้ว สาม เครือข่ายผู้นำชุมชน สี่ เครือข่ายเทศบาลตำบลนาแห้ว ในด้านนวัตกรรม โรงเรียนบ้านนาแห้วได้จัดทำนวัตกรรม
การพัฒนาสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยใช้ เอ็น พี เอ Happiness Model N Network คือการสร้างเครือข่ายที่ดี มีการประชุมวางแผน สร้างเครือข่ายความร่วมมือ เครือข่ายผู้มีความรู้เฉพาะทางเกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุข P Participation การมีส่วนร่วม ภาคีเครือข่ายให้ความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์ มีการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู A Activity รวมกิจกรรม กิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ ตามมาตรการ ห้า ด้านได้แก่ หนึ่ง ด้านการป้องกัน สอง ด้านการค้นหา สาม ด้านการรักษา สี่ ด้านการเฝ้าระวัง ห้า ด้านการบริหารจัดการ
Happiness ความสุขวัดได้จากความพึงพอใจ และได้รับการยอมรับ สอดคล้องกับนโยบายเรียนดีมีความสุข
ผลงานการสร้างและพัฒนาเครือข่ายสถานศึกษาของโรงเรียนบ้านนาแห้ว ทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับโรงเรียนดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนบ้านโคก สอง โรงเรียนบ้านนามาลา สาม โรงเรียนชุมชนบ้านนาพึง โดยทั้งสามโรงเรียนนี้เห็นชอบร่วมกันเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยใช้ยุทธศาสตร์โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข
โรงเรียนบ้านนาแห้วได้ดำเนินการสร้างภาคีเครือข่ายครู โดยดำเนินการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างครูกับครู เรื่องการดำเนินงานของโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ตามมาตรการทั้ง ห้า ด้าน ได้แก่ มาตรการด้านการป้องกัน มาตรการด้านการค้นหา มาตรการด้านการรักษา มาตรการด้านการเฝ้าระวัง และมาตรการด้านการบริหารจัดการ ผลที่เกิดจากการดำเนินงานของเครือข่ายครู หนึ่ง มีโอกาสร่วมแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับวิธีการที่ใช้ในการดำเนินงานและผลที่เกิดขึ้น สอง ได้แนวทางในการค้นหาและสังเกตพฤติกรรมที่สามารถระบุได้ว่ามีความเสี่ยง สาม ได้ประสบการณ์ในการใช้มาตรการการค้นหาที่เหมาะสม สอง การดำเนินงานของเครือข่ายนักเรียน โรงเรียนบ้านนาแห้วได้ดำเนินการสร้างภาคีเครือข่ายนักเรียน โดยดำเนินการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างนักเรียนกับนักเรียน เรื่อง การดำเนินงานของห้องเรียนสีขาว ของกรรมการสี่ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายสารวัตรนักเรียน และฝ่ายกิจกรรม โดยเข้าร่วมแลกเปลี่ยนกับนักเรียนโรงเรียนบ้านโคก โรงเรียนบ้านนามาลา และโรงเรียนชุมชนบ้านนาพึง เมื่อวันที่ หก มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลการดำเนินงานของเครือข่ายของนักเรียน นักเรียนแต่ละฝ่ายเข้าใจการปฏิบัติและได้แนวทางในการดำเนินงานทั้งสี่ฝ่ายมากขึ้น การดำเนินการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยโรงเรียนบ้านนาแห้วได้จัดทำห้องศูนย์การเรียนรู้โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข เพื่อเผยแพร่ความรู้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและบุคคลทั่วไปที่สนใจ เพื่อให้ทุกคนได้รับความรู้จากห้องศูนย์การเรียนรู้ และภายในห้องศูนย์การเรียนรู้ยังมีสื่อมากมายให้เลือกตามความสนใจ กระบวนการดำเนินงานภายในห้องศูนย์การเรียนรู้ โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ผู้บริหารและคณะกรรมการสถานศึกษาของโรงเรียนบ้านนาแห้ว มีการประชุมชี้แจง แต่งตั้งคณะทำงานผู้รับผิดชอบ วางแผนงานและดำเนินงานตามแผน ติดตามประเมินผล และสรุปตามลำดับ โดยดำเนินงานตามแผนผังขั้นตอนดำเนินงานของโครงการ และดำเนินงานตามแผนผังกระบวนการดำเนินงาน ภายในห้องศูนย์การเรียนรู้ โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยมีการเผยแพร่ผลงานห้องศูนย์เรียนรู้โครงการห้องเรียนสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ดังนี้ หนึ่ง เผยแพร่ผ่านจดหมายข่าวประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนบ้านนาแห้ว สอง เผยแพร่ทางเฟซบุ๊กเพจห้องเรียนสีขาวของโรงเรียนบ้านนาแห้ว สาม ประชาสัมพันธ์ในการประชุมกลุ่มคุณภาพการศึกษา และได้ทำสมุดบันทึกเยี่ยมชมศูนย์การเรียนรู้สำหรับผู้เยี่ยมชมด้วย จากการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ส่งผลให้โรงเรียนบ้านนาแห้วได้การรับรองคุณภาพโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับสองดาว ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลที่เกิดขึ้นกับครูและบุคลากรทางการศึกษา นางสาวจันแรมพรหมทา ได้รับรางวัลครูดีสีสองรัก เนื่องในวันครูวันที่ สิบหก มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวปานเนตรบุญสายัง ได้รับรางวัลครูดีสีสองรัก เนื่องในวันครูวันที่ สิบหก มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวอรนาถพรหมผาบ ได้รับรางวัลบุคลากรทางการศึกษาดีเด่นจังหวัดเลย ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวบุญแทนไพรพิบาล ได้รับรางวัลครูผู้ฝึกสอน รางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันขับร้องเพลงไทยลูกกรุง ประเภทชายระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงประถมศึกษาปีที่หก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลที่เกิดกับนักเรียน เด็กชายรังสิมันต์เชียงเกต ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขัน ขับร้องเพลงไทยลูกกรุง ประเภทชายระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิ้นสุดการนำเสนอ ผลการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของโรงเรียนบ้านนาแห้ว ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่รับชมค่ะ